โสมครับโสมวันนี้เรามาฉีดยาโสมครับ ฉีดยาโสมครับ โสมเริ่มงอกแล้วครับ นี่ครับ บางต้นก็ยืนต้นแล้วครับบางต้นก็เพิ่งเริ่มงอกครับเลยดูบางๆครับ เขาขึ้นยังไม่หมดครับ กำลังกำลังทยอยขึ้นครับ นี่ครับ ต้นโสมครับ กำลังทยอยขึ้นครับ กำลังทยอยขึ้น แปลงใหญ่แปลงใหญ่มากครับ โสมเกาหลีครับโสมเกาหลี